สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามารีบอัปเดตตลาดกันแบบด่วนๆนะ เพราะ Bitcoin ปรับตัวขึ้นมาแตะแถวมา สองหมื่นหกพันสามร้อย สองหมื่นหกพันสี่ร้อย เนาะก็ position ครบถ้วนนะครับ ในรอบนี้เมื่อวานนั่งเก็บเพิ่มไปอีกเท่าหนึ่ง เพราะว่ามีข่าวในฝั่งของตัว Spot Ethereum อี ที เอฟ นะครับที่ออกมาแล้วไม่ได้ส่งผลอะไรกับตลาดเลย มันจะเป็นเหมือนช่วง feeling ตลาดครั้งก่อน ที่ทางฝั่งเงินเฟ้อมัน drop ลงมาแต่ตลาดก็ยังไม่ได้มีการปรับตัวขึ้น แถมยังมีการ dump ลงไปอีกนะครับภาพมันซ้ำรอยใช่ไหมตอนนี้ปรับตัวเบรกขึ้นมาละ เราก็มี position ค่อนข้างครบละ ไม่ต้องทำอะไรก็ wait and see ก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวคลิปนี้เราจะอัปเดตในฝั่งของเทคนิคนะครับให้กับเพื่อนๆดูกันด้วยว่าตอนนี้เรามองตลาดกันยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวรีบไปดูในคลิปครับ ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะคนละหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นแรงใจให้กับทีมงานของด้วยนะครับ และใครอยากเข้าไปคุยกันต่อในไลฟ์เป็นแชทหรือ Discord เนาะสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนที่เป็น supporter ของเรามีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดต direction การเทรดนะครับแบบ real time ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับ รวมถึงเวอร์ชันล่าสุดที่เราได้มีการเปิดกันไว้อยู่นะฮะตอนนี้ให้เพื่อนดูนิดนึงนะพอร์ตเราก็มีการ gain ขึ้นมาหลังจากที่ผมใส่เงินรอบใหม่เข้าไปที่ หมื่น เหรียญใช่ไหมตอนนี้ gain ขึ้นมาที่ หมื่นสี่พันสี่ร้อย ละนะครับหลังจากที่ได้มีการนั่งเก็บ position กันนะครับทั้งวันทั้งคืนเลยนะสองวันติดนะครับทั้งวันเติมเข้าไปเพิ่มนะฮะก็อยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า บี ซี ที่เปิดในพอร์ตนี้เนาะก็เป็นพอร์ต Hardcore Leverage นะครับมีการคำนวณ Margin คำนวณจุด liquidate ไว้ครบทุกอย่างนะครับแล้วก็ไม่เกินตามนั้นนะครับที่เราได้มีการอัปเดตเพื่อนๆใน Discord ด้วยนะครับในฝั่ง บี ซี ถือไว้ สามจุดห้า แล้วก็ บี ซี ที่มีการเปิดสัญญาเป็น Perpetual แล้วก็ Settle เป็น ยู ดี ที เนี่ยเปิดไว้ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับโดยประมาณก็บวกขึ้นมาตอน peak ประมาณแสนหนึ่งนะตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ประมาณหกร้อยเหรียญนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงแล้วกันก็นั่งเก็บมานะเพื่อนดูกราฟด้านบนตรงนี้ เนี่ยนั่งไล่เก็บเนี่ยเก็บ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 ผมเก็บตรงไส้มาด้วยนะครับแล้วเก็บตรงนี้เก็บเก็บเก็บแล้วก็ run run ขึ้นมาละตอนนี้ในฝั่งของภาพเทคนิคเนี่ยนะฮะเขามีการปรับตัวขึ้นมายืนได้ในภาพ day นะครับปิดเจ็ดโมงไปเนี่ยขึ้นมายืนได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็ในฝั่งของภาพสี่ชั่วโมงเนี่ย นะครับก่อนหน้านี้เขาเล่นสี่โมงอยู่ว่ามันจะเบรกหรือไม่เบรกนะครับแต่ก็มีการยืนมีการยืนเกิดขึ้นใช่ไหมแล้วตรงนี้ก็มีการเบรกเกิดขึ้นนะฮะตรงนี้ก็ run ต่อสี่ชั่วโมงเรายังแทบจะไม่ต้องดูละมาดูภาพ day ก่อนนะครับตอนนี้สิ่งที่เราทำก็คือ wait and see รอ day อีกประมาณสองวันนะครับแล้วก็ข่าวเนี่ยผมก็ยังเอ่อยังไม่ได้เช็คอะไรเยอะเท่าไหร่นะแต่เท่าที่ดูยังไม่มีข่าวอะไรเยอะนะครับก่อนหน้านี้ใช่ไหมเพื่อนก็มีทางฝั่งของเฟด แล้วก็อัตราเงินเฟ้อที่มันปรับตัวลดลงจริงๆแต่ในฝั่งของตลาดมันไม่ปรับตัวขึ้นนะอันนี้ก็จะคล้ายๆ feeling คล้ายๆกันเลยเพราะว่ามีทางฝั่ง Spot Ethereum อี ที เอฟ นะครับที่ มีข่าวเมื่อวานใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับตลาดเยอะเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็คล้ายๆกันขึ้นมาไต่ไต่รอนะไต่รอก็อาจจะต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่า สองสามวันนี้ยังสามารถยืนได้ไหมนะครับเหมือนการปรับตัวรอบก่อนนะครับในฝั่งของ Fear and Greed Index ตอนนี้ก็ขึ้นมานิดนึงนะขึ้นมานิดนึงยังไม่ได้แบบขึ้นเยอะมากเท่าไหร่อาจจะต้องรอดูการอัปเดตรอบหน้านะครับแล้วก็ตัว Crypto Bubble ก็เขียวมาเลยเขียวมาเลยนะ Bitcoin บวกขึ้นมาเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ได้นะอ่ะแท่งเดียวที่ปรับตัวขึ้นมานะครับอ่ะตอนนี้เรามาวิเคราะห์ในฝั่งของกราฟเทคนิคกันต่อนิดนึงนะก็คือเอ่อภาพ week เนี่ยที่ผมบอกว่าเขาดูเหมือนจะสามารถยืนได้แถวโซนนี้นะประมาณสามแท่งละนะครับแล้วก็ไม่ยอมเบรกลงไปก็มีการแหย่ลงไปให้ให้แบบเราแบบเสียวๆนิดนึงตอนช่วง week นี้ก็แหย่ลงไปเหมือนกันแต่ผมคิดว่าการแหย่ตรงนี้น่าจะไม่ได้ลงจริงคือจะขึ้นต่อแล้วก็ขึ้นเบรกขึ้นไปแถวประมาณ สองหมื่นแปดพัน ไป test ก่อนด้านบนเพราะว่าแถวโซนนั้นเนี่ยก็จะมีแนวต้านนะที่มันเบรกทะลุลงมานะครับแถวประมาณสองแปดห้า สองแปดเจ็ดเนี่ยนะครับแท่งเนี้ยมันจะมีต้านนี้อยู่นะครับเพราะมีคนติดอยู่แถวโซนนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูแถวโซนนั้นเนี่ยว่าจะมีปฏิกิริยายังไงมีแรงเทขายยังไงบ้างนะครับในภาพ week คิดว่าสามวันนี้น่าจะค่อยๆไต่ขึ้นไปแล้วก็กลับขึ้นไปด้านบนได้นะครับเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงในฝั่งของ Time Frame Day ตอนนี้เริ่มไต่ขึ้นมาละนะครับผมคิดว่าน่าจะมีการสวิงอยู่ในกรอบนี้นะครับประมาณวันสองวันก็เดี๋ยวรอดูอีกทีว่ามันจะมีแรงเทขาย drop ลงมาด้านล่างไหมถ้าเกิด drop ลงมาเราอาจจะต้องเคลียร์ position ไปก่อนนะครับตอนนี้ก็ยัง wait and see แล้วก็ let profit run ไปนะครับที่ผมได้มีการอัปเดตเพื่อนๆใน Discord เนาะอันนี้ก็เป็น position ล่าสุดนะครับที่เราโฮกันไว้เนาะเพื่อนๆใน OKX Signal เนี่ยน่าจะนั่งยิ้มกัน happy กันทุกคนนะครับก็โฮกันไว้ตามที่เมื่อกี้มาอัปเดตให้ดูแล้วก็ในฝั่งของพอร์ตที่เราได้มีการเทรดแล้วตัวจุดที่เนี่ยมันอยู่ไกลๆนะอันนี้เป็นพอร์ตที่เราไม่ได้แบบใช้ margin แบบดุเดือดนะครับแต่ผมเซตไว้ที่ หนึ่งร้อยเอ็กซ์ นะครับเซตไว้เนี่ยไม่ได้ใช้ครบนะเพื่อนอย่าเข้าใจผิดว่าแบบผมแบบเทรดแบบใช้ over leverage หรืออะไรอย่างงี้นะครับต้องดูจุด liquidity เป็นหลักว่าเราวางเงินเหมาะสมไหมนะครับในการเทรดก็อันนี้ให้ความรู้เพื่อนๆเพิ่มเติมเข้าไปถ้าใครที่มีคำถามข้อสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามใน Discord ได้นะครับซึ่งด้านเพื่อนที่อยากจะเข้ามาแจมกันนะตอนนี้ผมมีเปิดในฝั่งของ Altcoin ด้วย ที่บาร์ โอ พี กาลามาติกอะไรพวกนี้ก็จะมี list มีความเสี่ยงบอกแนว เอส แอล บอกไว้หมดเลยนะครับถ้าเกิดอยากจะเข้ามาแจมก็เอ่อ register OKX ผ่านลิงก์ของลองทุนด้านล่างแล้วก็กรอกเอ่อ ยู ไอ ดี ในห้องนี้นะครับพอกรอกเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องก็จะให้ยศติ๊กถูกพวกนี้นะครับแล้วก็สามารถเข้ามาแจมในฝั่งของตัว OKX Signal แล้วก็ในฝั่งของตัว OKX File ที่เราได้มีการอัปโหลดไฟล์คำนวณเงิน Money Management ภาพรวมแล้วก็ภาพของแต่กลยุทธ์ไว้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับรวมถึงวิธีการใช้งานไฟล์นะครับก็มีการอัปเดตคลิปไว้ในนี้ก็สามารถมาดูย้อนหลังก็ได้นะครับซึ่งตัวไฟล์เนี่ยอธิบายนิดนึงเนาะก็จะเป็นการบริหารจัดการเงินภาพรวม เริ่มต้นจากอายุเราก่อนเลยนะครับว่าเราอายุเท่าไหร่แล้วก็อัตราส่วนของทรัพย์สินที่เรามีนะครับ Risk Asset Safe Asset เราควรจะต้องกระจายไปเท่าไหร่นะครับตัว Bitcoin ที่เราควรจะต้องกระจายหรือว่าในฝั่งของ Altcoin ในแต่ละพอร์ตเนี่ยนะครับเราวางไว้เท่าไหร่บ้างนะฮะแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับมาหักลบกบหนี้กันแล้วคิดว่าในอนาคตเนี่ยอีกประมาณ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีเนี่ยเราจะมี asset ที่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็น ตัวไฟล์ที่ผมทำไว้ให้นะเผื่อบางคนอยากจะวางแผนการเกษียณอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ด้านล่างจะมีในแต่ละพอร์ตที่เป็นพอร์ตเรื่องการเทรด future การเทรด spot นะครับการเทรด grid อะไรพวกนี้ก็จะมีไฟล์ในการวางแผนแล้วก็ record รายละเอียดต่างๆไว้กับเพื่อนๆนะครับก็สามารถมาดาวน์โหลดไปใช้งานกันได้คราวนี้เราย้อนกลับมาในฝั่งของ บี ที ซี กันต่อบ้างนะครับตอนนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาแถวประมาณ สองหมื่นหกพันสามร้อย นั่นเพื่อนแล้วก็สิ่งที่เราคาดการไว้คาดหวังไว้นะผมก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ละเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มมากขึ้นนะครับในเคสนี้นะฮะแล้วก็เคสนี้ risk reward เราค่อนข้างดีนะเพราะว่า risk หรือว่าความเสี่ยงเนี่ยที่เราวางใน เอล เอส แอล กันเมื่อกี้อยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับก็ไม่ได้เยอะเลยนะฮะแล้วก็เก็บ position มาได้ค่อนข้างดีนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่รีบนะ ในการที่จะ เคลียร์ position ไปก่อนหรือว่าโยน position ไปก่อนนะเพราะว่ามันขึ้นมาเยอะแล้วขึ้นมาเยอะแล้วที่จริงเนี่ย การขึ้นมาเยอะนะครับมันสามารถ run ต่อได้ถ้าเกิดเขาเรียกว่าการปรับตัวมันมีการ healthy หรือว่ามันขึ้นมาแบบค่อนข้างสมเหตุสมผลแล้วก็สภาวะทางฝั่งของ จิตวิทยารอบๆเนี่ยยังสามารถดันมันขึ้นไปได้นะครับไม่ได้มีข่าวอะไรมา impact อะไรเยอะก็ยัง run ขึ้นไปต่อนะครับส่วนตัวก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นลักษณะของการปรับตัวขึ้นมาเป็นหนึ่ง wave ใหม่นะเพื่อนๆก็จะเป็นลักษณะนี้คือขึ้นมาเป็นชุดนี้ใช่ไหมขึ้นมาปุ๊บอาจจะมีการย่อเกิดขึ้นแล้วก็ค่อยๆขึ้นมาขึ้นไปเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันสำหรับทางฝั่งของเคสแรกนะครับว่าจะมีการปรับตัวเป็นแบบไหนแต่ แนวต้านต่างๆเนี่ยที่ควรจะต้องเบรกขึ้นไปก็คืออันแรกเลยแถวประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดแถวโซนนี้ยืนได้ประมาณวันสองวันเนี่ยจะมีแท่งใหญ่เกิดขึ้นนะให้เราเห็น แล้วก็หลายๆคนน่าจะคิดว่าส่วนใหญ่แล้วกันคนที่อยู่ในตลาดส่วนใหญ่จะคิดว่าเฮ้ยมันทำไมมันถึงเบรกขึ้นมาว่าไม่มีไม่มีข่าวเลยอะไรเลยซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะการที่เบรกขึ้นมาแล้วไม่มีข่าวนะครับอ่ะมันอาจจะ drive ราคาขึ้นไปแล้วก็ไปเจอข่าวอะไรด้านบนก็เดี๋ยวเราค่อยเคลียร์ของกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะถ้าเกิดมันปรับตัว drop ลงไปหรือว่าอีกเคสหนึ่งที่ผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์มีน้อยลงนะก็คือขึ้นมาแถวโซนนี้ใช่ไหมแล้วก็พรุ่งนี้อาจจะมีแรงกดแรงเทขายลงมาแรงๆเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นลักษณะของเคสนี้ได้ที่ มีโอกาสที่จะ drop ทะลุนะเพื่อน ซึ่งการทะลุตรงนี้เนี่ยเราทำการ bet ไว้เราอาจจะเคลียร์ position ไปก่อนได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นก่อนอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเดี๋ยวจะอัปเดตหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับว่าลักษณะการขึ้นมัน healthy ไหมต้องรอดูประมาณวันสองวันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเคสเนี้ยมีโอกาสปรับตัวหลบมาเป็น A ขึ้น B นะก็จะมีการขึ้นไปแต่ขึ้นมันได้ไม่แรงแล้วเหมือนไอ้เคสแรกนะครับแล้วก็ drop มาเป็น C ลงมาชุดหนึ่งซึ่งกล่องแนวรับเนี่ยมันก็อยู่ด้านล่างเลยเพื่อนแถวประมาณ สองหมื่น แล้วก็แถวประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะก็หลายๆคนก็มีการมองกล่องนี้ไว้นะครับแต่ส่วนตัวผมมองแนวรับตรงนี้นะครับกลับมาเล่นโซนเดิมกระสุนเรามีเหลืออยู่รอบนี้ก็มี เอส แอล ไปรอบหนึ่งแล้วก็ได้กระสุนมาเพิ่มอีก สี่ห้า นัดนะครับรอบนี้ก็ รอดูกันแล้วกันอ่ะคราวนี้ ในฝั่งของแนว trend line นะครับเพื่อนแนว trend line เนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะวิ่งในกรอบนี้อยู่นะครับแต่อาจจะต้องรอดูว่าแถวโซนนี้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาจ่อไหมถ้าขึ้นมาจ่อแล้วพร้อมที่จะเบรกเนี่ยนะครับตัวแนวต้านตรงนี้อาจจะถูกทำลายก็ได้นะครับพอรอบก่อนเนี่ยมีคนเชื่อมั่นนะแถวแถวแนวนี้แนวรับนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีคนไปเปิด long ไว้ใช่ไหมตรงนี้เยอะเลยนะครับถูก liquidate ไปเนี่ยประมาณหนึ่ง billion นะทั่วโลกนะครับก็จำนวนไม่แน่ใจว่ากี่แสนคนนะเยอะมากๆนะครับแท่งนี้ซึ่งตรงนี้มันก็จะกลายเป็นแนวต้านนะครับแล้วก็แนวต้านตรงนี้ พอกลับขึ้นมา test มันก็ต้องมีการ จ่อ test ก่อนจ่อ test ก่อนว่าจะเบรกขึ้นได้ไหมก็คือลักษณะการขึ้นมันจะขึ้นมาจ่อนะครับแต่ถ้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมีการแตะปุ๊บมีแรงเทขายปุ๊บอันนี้คือ drop ลงไป สะสมพลังด้านล่าง ก่อนแล้วก็ค่อยๆปรับขึ้นมาใหม่นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันตอนนี้เนาะว่าเป็นยังไงในฝั่งของตลาดภาพรวมอื่นๆนะมาดูนิดนึงดาวโจนส์นะครับก็ปรับตัวบวกขึ้นมานิดนึงนะครับ NASDAQ ก็ยังทรงๆลบอยู่นะอ่าลบอยู่ร้อยจุดนะครับน้ำมัน นี่ค่อนข้าง healthy เลยผมชอบน้ำมันรอบนี้มากนะครับแต่ผมไม่ได้เทรดดัชนีน้ำมันนะก็เทรดในฝั่งหุ้นที่เป็นหุ้นน้ำมันก็บวกขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ที่เราอัปเดตเพื่อนๆในตัวห้องเอ่อ YouTube Exclusive นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ดี เอ็กซ์ วาย หลังจากที่มี Divergence เมื่อวานใช่ไหมที่มีเพื่อนบอกผมว่าเฮ้ยพี่มี Divergence ให้เห็นนะใน Time Frame Day เนี่ยเห็นปะตอนนี้ก็เริ่มมีแรงเทขายเกิดขึ้นละนะครับแล้วก็ขึ้นมาติดต้านด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย ตรงจุดเนี้ยอาจจะเป็นลักษณะของการกลับตัวของ ดี เอ็กซ์ วาย ก็ได้นะครับถ้า ดี เอ็กซ์ วาย กลับตัวเนี่ยก็จะส่งผลทำให้ Bitcoin ดีดเห็นไหม Bitcoin เริ่มดีดละแล้วก็ในฝั่งดาวโจนส์นะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งทองคำกันบ้างทองคำเรายัง position โล่งๆอยู่นะก็รอดูจังหวะนะครับที่ จะทำการเทรดอีกรอบนึงซึ่งผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นขา A แล้วก็กำลังขึ้นมาเป็น B นะเพื่อนซึ่ง B ตรงนี้ผมอาจจะหาจังหวะในการ S อีกรอบนึงสำหรับทองคำนะครับแล้วก็อาจจะไปรอจังหวะในการรับของด้านล่างอีกทีนะครับตรงนี้เราเคลียร์ position กันไปละแต่อาจจะเคลียร์ไปเร็วนิดนึงนะประมาณหนึ่งเก้าสองห้าที่เราได้มีการเปิดกันไปซึ่งผมเปิดมารอบนึงสองรอบสามรอบแล้วเมื่อวานก็มีแบบ เอส แอล ไปนิดนึงวันก่อนนะ เอส แอล นิดนึงแต่ ตรงนี้เราได้กระสุนมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับถ้าเพื่อนที่อยากจะเข้ามาแจมกันในฝั่งการเทรดทองนะผมก็มีการอัปเดตนะครับ Signal ใน Discord เหมือนกันนะฮะแล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่มี account ในการเทรดก็สามารถ register XM นะครับผ่านลิงก์ด้านล่างได้ก็จะเป็น supporter นะครับของเราเหมือนกันอ่ะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่ง altcoin กันบ้างที่เราได้มีการอัปเดตกันไว้นะครับตัวสีฟ้านะก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับตอนนี้ก็เริ่ม พยายามกลับขึ้นมาเนาะซึ่ง altcoin เนี่ยจะเป็นส่วนที่จะกลับตามมาจาก Bitcoin คือ Bitcoin จะขึ้นไปก่อนแล้วก็พอ Bitcoin เริ่มแช่หรืออะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะเริ่ม move มาเล่นในฝั่ง altcoin กันนะฮะตัวแรกเนี่ย Matic นั้นเพื่อนก็อยู่ในโซนที่ค่อนข้างสวยเหมือนกันนะครับ แต่ก็อาจจะต้องรอเรื่องเรื่องการเบรกขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดเราสะสม position ด้านล่างเนี่ย ถ้าเขาเริ่มเบรกเนี่ยคือเราจะได้เปรียบละ อ่าพอเบรกปุ๊บเราก็ถือต่อเหมือน Bitcoin เนี่ยผมได้เปรียบมากเพราะว่าราคาโซนที่เราสะสมเมื่อกี้เนาะก็คือประมาณ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมพอเริ่มเบรกขึ้นมาปุ๊บเราไม่ต้องทำอะไรก็ wait and see let profit run อะไรเงี้ยนะครับก็ไปไปไปชิลแล้วละไม่ไม่ต้องเครียดละแต่ตอนที่เก็บเนี่ยมันจะเครียดนิดหนึ่งตอนเก็บ position เนี่ยมันจะเครียดนิดหนึ่งนะฮะอ่า Matic ไปละ เอฟ ที เอ็ม นะครับเริ่มเบรกแล้วเห็นไหมอัลฟานะครับเนี่ย เริ่มปรับตัวขึ้นต่อละ ดอทนะครับอ่าก็ผมรอจังหวะที่มันจะลงไปชุดหนึ่งนะแล้วก็ลงไปเก็บด้านล่างแต่ถ้าเกิด Bitcoin ปรับตัวขึ้นมามันอาจจะไม่ drop ละ <laughs> นะฮะอ่า บี เอ็น บี นะฮะ บี เอ็น บี ผมก็รอชุดหนึ่งเหมือนกันที่ wait and see เนาะไปให้ถึงจุด risk reward ที่มันดีๆนะครับอ่าชิบะเราเปิดไปละผมเปิดไปละนะครับก็มีการอัปเดตเพื่อนๆในนี้เหมือนกันนะฮะใน Discord นะครับก็นี่ ชิบะนี่นะครับยังดอดาวอยู่นะยังดอดาวอยู่เปิดประมาณเกือบ สองหมื่น นะครับอ่าคราวนี้ สิ่งที่ผมอยากจะพูดต่อ โอ พี นะฮะ โอ พี ก็เริ่ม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 มีแรงกลับตัวขึ้นมาใน time frame เล็กๆก็เริ่มจะมีละนะครับนี่ก็เป็นตัวที่เราเปิดไปแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับ โอ พี เนาะซึ่งบางพอร์ตผมอาจจะไม่ได้แคปให้ดูนะเพื่อนเพราะว่าผมกระจายไว้หลายอันเหมือนกันนะครับกระสุนก็จะบริหารจัดการเงินตามที่เราได้อัปเดตเข้าไปในไฟล์กับเพื่อนดูนะฮะ กาลาเนี่ยกาลากาลามันลงมาติดตัว low ด้านล่างเนาะที่เป็นแนวรับนะครับแล้วก็ยังไม่หลุดใช่ไหมซึ่งผมก็ได้ทำการ bet นะกาลาเหมือนกันแถวๆโซนนี้เนาะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า ซึ่งผมอัปเดตไปว่าถ้าเกิดเบรกนะครับเอ่อทะลุ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดห้า เนี่ยตรงนี้ก็ต้อง เอส แอล ไป risk อยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เปิดไปละอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันพวกนี้เป็นตัวที่เราได้มีการเลือกไว้นะในรอบนี้นะครับอันเพื่อนที่มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องการบริหาร การจัดการเงินหรือว่าการคำนวณไซส์อะไรต่างๆในการเทรดเนี่ยก็สามารถทักเข้ามาสอบถามใน Discord ได้นะครับซึ่งในฝั่ง position รอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะรอรอวันสองวันนั้นเพื่อนถ้าเกิดยังสามารถยืนแถวโซนนี้ได้แล้วก็ในฝั่งของภาพสี่ชั่วโมงภาพเล็กๆเนี่ยไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงซึ่งต้องรอดูนะเพื่อนอ่าประมาณ สิบเอ็ดโมงใช่ไหมก็สี่ชั่วโมงจะปิดแล้วก็จะมีตอนช่วงบ่ายสาม แล้วก็ทุ่มหนึ่งนะครับถ้ายังสามารถยืนแถวโซนนี้ได้แรงเทขายไม่ได้หนักไม่ได้รุนแรงอะไรก็ยังไม่ทำอะไรก็ถือไปก่อน let profit run ไปนะครับก็อยากเพื่อนเข้าไปแจมใน Discord กันเยอะเนาะคลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปแจมมาได้เลยครับสรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับก็รีบมาอัปเดตตลาดกันแบบด่วนๆเนาะแล้วก็อัปเดต position ล่าสุดกันที่เราได้มีการสะสมกันมาเมื่อประมาณวันสองวันที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็มีการปรับตัวเบรกขึ้นมาละถ้าใครที่ถืออยู่นะก็รอดูอีกประมาณวันสองวันนะผมคิดว่าจบ week week นี้น่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างสวยนะครับถ้าไม่มีแรงเทขายเกิดขึ้นก่อนนะถ้าใครที่ยังใช้งาน okx ไม่เป็นนะครับก็สามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยและใครที่ชอบคลิปของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีและก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ